กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมที่วันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงก็จะมารีวิวตู้ Lucky Draw Mythic ประจำซีซั่นนี้ผมที่มาพร้อมกับปืนใหม่ CBR สี่ หรือก็คือตัว p90 นั่นเอง เอาล่ะเราก็มาดูก่อนผมว่าเจ้าปืนใหม่เนี่ยมันจะมี skin ลักษณะหน้าตาและเท่มากขนาดไหนก็ไปดูกันเลย โดยสำหรับของรางวัลหลักของดอใหญ่นี้เนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วผมก็จะคือตัว CBR สี่ ปืนใหม่ประจำซีซั่นนี้ ก็จะมีระดับ mythic ให้ใน Lucky Draw ตัวนี้ผมแต่เกิดว่าเป็นระดับ Common ปกติ แล้วก็สามารถปลดล็อกได้จากการทำภารกิจประจำซีซั่นตอนนี้ก็อัปเดตเข้ามาเรียบร้อยเลยนะ ในส่วนของรายละเอียดการใช้งานของตัวปืนแบบเจาะลึกเนี่ยเดี๋ยวพี่ลิงอาจจะแยกไว้ทำคลิปหน้านะสำหรับเจ้าตัว CBR สี่ นะ ในส่วนของ skin นะผมก็แน่นอนว่าทีมของมันเนี่ยจะดูล้ำหน้าแล้วก็เป็นอนาคตอนาคตหน่อยผมเป็นทีมแนวแบบปืนเชื้อโรคครับผมหรือเป็นปืนที่ผ่านกัมมันตภาพรังสีมาผมก็เรียกได้ว่ามีสัตว์ประหลาดหรือว่าตัวเอเลี่ยนเนี่ยอยู่ในตัวปืนเป็นพลังงานหลักให้ด้วยนะ ของรางวัลรองลงมาในฝั่งของตัวละครผมก็เป็นตัวละครใหม่นั่นเองครับผมเป็นตัวละครที่มาเป็นสไตล์ super soldier ที่เป็นสายแก๊สพิษนะก็เรียกได้ว่าดูเท่ๆเลย ในส่วนของรางวัลอื่นๆที่มีความน่าสนใจรองลงมาแน่นอนนะผมหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือระเบิดแก๊สพิษตัวใหม่ ซึ่งบอกเลยว่าเจ้าระเบิดแก๊สพิษตัวนี้เนี่ยโคตร โอ พี ครับผม ซึ่งหลายคนสงสัยว่าเอ้ยพี่ลิงครับแล้วมัน โอ พี ยังไงมันต่างจากระเบิดแก๊สพิษธรรมดายังไงเนี่ยเดี๋ยวพี่ลิงก็จะมีเทียบให้ดูใน gameplay ด้วยนะแต่บอกเลยว่าใครได้ชิ้นนี้มาเนี่ยโคตรดีเลยครับผมสำหรับเจ้าแก๊สพิษ regen นะ ชิ้นถัดมากับ skin เสริมครับผมก็จะเป็นปืน เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด ลายใหม่ลายพิษที่เป็นเทคโนโลยีเทคโนโลยี ขวานลายใหม่ผมที่เข้ากับทีมของตัวละคร แล้วก็ตามด้วยกระเป๋าผมที่ดูเป็นพิษๆหน่อย ชามประจำตัวละครตัวนี้ผมก็จะสังเกตว่าจะเป็นเหมือนกับตัวเอเลี่ยนที่อยู่ในปืนนั่นเองเนาะ Calling Card ก็เป็นของตัวละครตัวนี้ผมสังเกตว่าจะมีไอพิษเนี่ยปรากฏขึ้นมาเรื่อยๆ เฮลิคอปเตอร์ใช้งานในโหมด วี อาร์ ก็ถือว่าเท่ไม่หยอกเลย แล้วก็ชิ้นสุดท้ายผมกับท่าอวตารท่าใหม่เนี่ย โยนระเบิดควัน ควันที่เป็นแก๊สพิษ <laughs> แล้วก็อืมขอ smoke สักทีหนึ่งเออสดชื่น เอาล่ะก็ได้เวลาไปลุยกันแล้ว ผมก็มาดูก่อนว่าการเปิดเนี่ยพี่ลิงจะดวงดีออกครั้งที่เท่าไหร่ครับผม ชิ้นแรกมาเลยผมก็แบบเซิร์ฟเซิร์ฟก่อนเลย ผมได้มาเป็นนะชาม ชิ้นที่สองครับผม หกสิบ ซี พี จะได้มาเป็นชิ้นไหนได้มาเป็นตัว Calling Card นะผม เอ้ย Legendary มาติดสองชิ้นเลยเนี่ย ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ โดยรวมพี่ลิงก็ยังคงแนะนำเหมือนเดิมว่าใครมี ซี พี เหลือๆ ลองกดสุ่มเล่นๆดู สี่ห้ารอบใช้ ซี พี ไม่เยอะและมีโอกาสได้ตัวละครและได้ปืน mythic ครับผม เพราะมีหลายคนเปิดมาได้เห็นคนเยอะมากๆเลยผมในการโพสต์อวดครับผม แต่ต้องย้ำก่อนว่าอันนี้มันก็อยู่ที่ดวงของแต่ละคนนะผมสำหรับคนที่อยากจะวัดดวง แต่เกิดว่าชัวร์ๆเนี่ย พี่ลิงว่าน่าจะประมาณ หมื่น กว่า ซี พี หน่อยๆนะ น่าจะ confirm ว่าได้หมดนะในกรณีที่เปิดครบหมด สิบ ช่องนั่นเองนะ ตอนนี้เรามาเกินครึ่งทางแล้วครับผม มาเป็นมาเป็นนี่ระเบิด regen มาแล้วผมกับระเบิดแก๊สพิษ regen พี่ลิงเนี่ยออกประมาณครั้งที่หกครับผมก็ถือว่าออกค่อนข้างเร็วอยู่นะ ในดวงของพี่ลิงนะ แต่เป้าหมายหลักของเราเนี่ยแน่นอนว่าเราจะเอาปืนใหม่ครับผม เอ้ยตัวละคร ออกมาครั้งที่เจ็ดครับผมเนี่ย ตัวละครมันออกเร็วขึ้นมากเลยผม คือแบบบางทีครั้งที่สองครั้งที่สามก็ออกแล้วเนี่ยครั้งที่สี่ที่ห้าก็ออกเนี่ยครั้งที่เจ็ดออกครับผมก็เรียกได้ว่า ตัวละครนี่แอบปรับ rate ขึ้นนะเนี่ยดู drop ง่ายขึ้นมากกว่าเดิมมากกว่าใน patch ก่อนๆนะ มาเป็นอืมถ้าอวตารผมแต่ดูจากทรงนี้แล้วเนี่ย น่าจะต้องเหมาอะพี่ลิงว่าพี่ลิงเหมาอะ เหมาหรือเปล่า ออกหรือเปล่า โอ้โหเหมาจริงๆครับผมรอบนี้ก็นั่นแหละครับผมพี่ลิงคนนี้คนเดิมแหละเวลาอัดคลิปปุ๊บมันก็จะแบบเกลือๆอย่างนี้นิดนึงนิดนึงนะ แต่เราก็ได้มาเรียบร้อยแล้วผมกับหนึ่งในปืนใหม่ประจำซีซั่นนี้กับปืน CBR4 ในระดับ mythic โอ้โห บอกเลยว่า ได้ skin ปุ๊บนี่ก็ต้องมีแบบโชว์ interface เท่ๆหน่อยครับผมกับปืนตานภาพแก๊สพิษครับผมอืม และสำหรับการปลดล็อกของตัวปืนนะผมในกรณีที่ดวงเกลือเปิดครบ สิบ ช่องเนี่ยต้องใช้ ซี พี ทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ซี พี ด้วยกันนะผมแต่เกิดว่าใครดวงดีเนี่ยก็จะออกก่อนหน้านี้นะ และแน่นอนว่าตัวปืนเนี่ยเป็น skin ระดับ mythic ครับผมเราสามารถที่จะอัปเกรดตัวปืนเพิ่มขึ้นได้อีก แต่เอาจริงเนี่ยตัวปืนแบบดั้งเดิมก็สวยอยู่แล้วผมแต่ใครอยากได้สวยกว่าเดิมเนี่ยก็สามารถอัปเกรดได้โดยหลักเนี่ยการอัปเกรดเลเวลหนึ่งเนี่ยก็จะได้สติกเกอร์เลเวลสองครับผมจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์ปากกระบอกของตัวปืน เลเวลสามผมจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์การ kill เลเวลสี่ผมจะอัปเกรดในส่วนของของแต่งตัวปืนนะผมจะเปลี่ยนรูปลักษณ์ไป แล้วก็ได้ในส่วนของท่าเวลาเราฆ่าศัตรูได้เนี่ยก็จะเปลี่ยนพวก first blood อะไรพวกนี้รูปลักษณ์ก็จะเปลี่ยนไปเข้ากับธีมของตัวละคร เลเวลห้าก็เป็น charm พิเศษเลเวลหกก็เอฟเฟกต์ปากกระบอกปืนแบบใหม่ แล้วก็เลเวลเจ็ดนะผมก็เป็นเอฟเฟกต์สังหารแบบใหม่เลเวลสุดท้ายเลเวลแปดเนี่ยก็จะเปลี่ยนรูปร่างของตัวปืนอีกขั้นหนึ่ง ในส่วนโมเดลหน้าล็อบบี้ครับผมโอ้โหบอกเลยว่าตัวละครนี่มาแบบเท่สุดๆไปเลยครับผมเมื่อใครที่ชอบตัวละครแบบเป็นสไตล์ super soldier แบบ dark dark เนี่ยคือตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนผม ในส่วนของเอฟเฟกต์ของตัวปืนเนี่ยในหน้าล็อบบี้เนี่ยสังเกตว่าจะมีการรวมพลังที่เป็นพวกเชื้อโรคพิษต่างๆ แล้วก็ระเบิดมากลายเป็นตัวปืน ในส่วนโมเดลของตัวปืนข้างต้นที่ยังไม่ผ่านการอัปเกรดผมก็สังเกตว่าตัวปืนเนี่ยก็จะมีโมเดลเก็บรายละเอียดเล็กน้อยยิบย่อยยิบย่อยที่ดูแบบอือโอเค ถือว่าครบถ้วนดีมากเลยครับผม สิ่งที่เด็ดมากของ skin ปืน mythic ก็คือแน่นอนอยู่แล้วผมว่าในเรื่องของ dot ต่างๆ โอ้โห ต้องบอกเลยว่า dot แบบนี้ อืมชอบจัดๆครับผม มันเล็งง่ายมากแถมไม่บังสายตา ไม่บังหน้าจอไม่บังอะไรทั้งนั้นนะผมเรียกได้ว่าเป็น perfect dot ในฝันเลยก็ได้นะ ในส่วนของโมเดลอื่นๆนะผม ตอน reload เนี่ยก็แน่นอนว่าเราจะเห็นแอนิเมชันของตัวปืนที่ชัดเจน แล้วก็ถ้าใส่ reload เนี่ยอย่างเท่ผม ดึง magazine จากข้างหลังออกแล้วก็ใส่เข้ามาใหม่นะเป็นตัวเอเลี่ยนที่เราเนี่ยใช้เป็นแหล่งพลังงานนะ แล้วก็ถัดมากับท่า insert ดูอาวุธของชิ้นนี้ผมระดับ mythic ก็สังเกตว่าจะเป็นการดูลักษณะข้างๆของตัวปืน แล้วก็เคาะดูน้องเอเลี่ยนนิดนึงครับผม ตามด้วยน้องเอเลี่ยนทำการ jump scare ใส่หน้าเราหนึ่งที เอ้ยแล้วก็ตสะดุ้งตกใจเล็กน้อยผมก่อนที่จะกลับไปเป็นท่าปกติ ในส่วนเอฟเฟกของตัวปืนที่ยังไม่ผ่านการอัปเกรดเลยผมเมื่อได้ทำการฆ่าศัตรูด้วยปืนกระบอกนี้ได้เนี่ยศัตรูจะเหมือนกับโดนเชื้อโรคกัดกินแล้วก็หายกลายเป็นผุยผงไปในทันที และสำหรับเอฟเฟกต์เปลี่ยนโมเดลของตัวปืนนะผมก็จะมีเปลี่ยนทุกๆสอง สี่ หก แล้วก็แปด คิว ตามลำดับครับผมยิ่งฆ่าครบจำนวนเท่าไหร่เนี่ยตัวปืนก็จะมีการเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆจากตอนแรกสีเขียวเนี่ยก็จะเริ่มกลายเป็นสีเขียวอ่อน และถัดมาเนี่ยก็จะเป็นสีฟ้าแล้วก็เอฟเฟกต์สุดท้ายเนี่ยตอนแปด คิว ผมตัวปืนเนี่ยก็จะเปลี่ยนตัวน้องๆเนี่ยให้มันเริ่มเป็นสีชมพูชมพูแล้วก็ตัวปืนเนี่ยก็จะกลายเป็นสีฟ้าๆและถัดมาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เลยก็ได้ผมกับระเบิดแก๊สพิษระดับ Legendary ซึ่งในส่วนของระเบิดเอฟเฟกต์ของมันเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถปิดกั้นการมองเห็นได้มากกว่าปกติเล็กน้อยครับผม ก็ถ้าเกิดว่าใครยังเปรียบเทียบไม่ออกเดี๋ยวพี่ลิงก็จะเปรียบเทียบกับระเบิดธรรมดาให้ดูด้วยนะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเทียบกันจะๆเนี่ยสังเกตได้เลยว่าความเข้มข้นของตัวระเบิดพิษที่เป็น regen เนี่ยอาหานี่มันระเบิดควันขนาดย่อมย่อมได้เลยผมและที่สำคัญเนี่ยปิดการมองเห็นยังไม่พอผมยังมีคุณสมบัติที่สามารถทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถเล็งยิงได้อีก และช่วงนี้เนี่ยระเบิดพิษเนี่ยก็คนใช้เยอะพอสมควรนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่า ตัวนี้นี่เด็ดจริงๆครับผมใครที่เล่นใน rank สูงๆเนี่ยน่าจะชอบกันมากๆเลยนะ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิว Lucky Draw skin ระดับ mythic กระบอกใหม่ล่าสุดของปืน CBR4 ก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในปืนสาย SMG ที่น่าจะมาโลดแล่นได้ใน meta ณตอนนี้ครับผมก็ว่าในเรื่องของการใช้งานหลักๆเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากรู้รายละเอียดในการปรับแต่งตัวปืนเนี่ยก็เดี๋ยวรอคลิปหน้าได้เลยผมพี่ลิงเนี่ยก็จะทำการคิดแล้วก็ลองวิเคราะห์ในส่วนของการปรับแต่งดูว่ามันมีการปรับแต่งไหนแบบไหนบ้างที่ค่อนข้างเหมาะสมสำหรับการใช้งานตัวปืนในกระบอกนี้ใน meta นะช่วงนี้นะก็รอดูกันได้เลย และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ติดตามกันได้นะครับผมทั้งในช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว
Changing mag!
Friendly Shock R C is coming. Friendly airstrike incoming. Sentry gun ready to deploy. Sentry gun deployed. Keep on them. We're winning this one. U A V online.